ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆ ได้แล้วณตอนนี้นะครับผม ผมที่คุณครูได้เตรียมเอกสารไว้นะครับ หน้า 83 นะครับ นั่นก็คือนะครับ fill in the gap เติมคำลงไปในช่องว่างด้วยคำเหล่านี้นะครับนะมาแปลกันเลยครับ นั่นคือ Mary couldn't find her key Mary ไม่หากุญแจของของหล่อนไม่เจอนะครับ so ดังนั้น she was searching หล่อนก็กำลังหา frantically for them นะครับ คือกำลังหาอย่างกระวนกระวายนะครับ frantically John study hard จอห์นเรียนอย่างหนักเลยนะครับ and he is confident that และหล่อนมีความมั่นใจนะครับนะ confident ว่า he passed his exam นะครับ เขานะครับไม่ใช่หล่อนนะ เขาสอบผ่านแน่นอนนะครับ Give me your email address นะครับนะ ให้สถานที่อยู่อีเมลแก่ฉันนะครับ so ดังนั้น we can เราสามารถ keep in touch สามารถที่จะติดต่อกันได้อย่างใกล้ชิดนะครับนะ keep in touch She was so grateful นะครับ หล่อนนั้นเป็นคนที่มีความเมตตา มีความกตัญญูอย่างยิ่งนะครับนะ that ซึ่ง she gave me a reward หล่อนเป็นคนที่มีมีมีบุญคุณนะครับนะ grateful มีบุญคุณอันล้ำค่า เพราะว่า she had gave me uh, she gave me a reward หล่อนได้ให้รางวัลแก่ฉันนะครับ It was quite shock นะครับ มันเกิดการช็อกขึ้นมาชั่วขณะหนึ่งนะครับนะ for me คือมีการช็อกเลยทีเดียวว่างั้นนะครับ ไม่ใช่ช็อกทั่วขณะนะครับ ช็อกเลยทีเดียว for me สำหรับฉัน when I found out that I would won a free trip to Australia เมื่อฉันได้รางวัลนะครับนะฟรีนะครับ ท่องเที่ยวฟรีประเทศออสเตรเลียช็อกไปเลยนะครับนะช็อกเลยทีเดียว Don't lose your passport นะครับ อย่าทำพาสปอร์ตหายนะครับ It's very important document มันเป็นเอกสารที่สำคัญนะครับ It rained so much that the streets were full of big puddles นะครับ ฝนตกอย่างหนักมากนะครับนะตามถนนหนทางและก็ทำให้ถนนนั้นมีหลุมมีบ่อใหญ่โตเลยนะครับนะหลุมบ่อ puddles จบนะครับตรงนี้ อีกนิดหนึ่งนะครับนะมา grammar นะครับนะ if clause type สาม if clause type สามนั้นนะครับ if ตามด้วย had บวกกริยาช่อง สาม แล้วมีคอมมานะครับ หลังคอมมาตามด้วย would have นะครับกริยาช่อง สาม และถ้านักเรียนทราบนะครับนะหลัง verb to have นั้นตามด้วยกริยาช่อง สาม เท่านั้นนะครับนะหลัง verb to have ไม่ว่า verb to have จะเป็นช่อง สอง หรือเป็นช่อง สาม นะครับ verb to have ตัวนี้เป็นช่อง สอง นะครับ verb to have ตัวนี้เป็นช่อง หนึ่ง นะครับนะแต่ก็ยังตามด้วยกริยาช่อง สาม โอเคครับ เมื่อจำสูตรนี้ได้นะครับ ผมก็จะทำแบบฝึกหัดได้นะครับ นั่นก็คือตัวอย่างคุณครูสรุปมาดูตัวอย่างเลยนะครับ หลัง if นะครับ ตามด้วยกริอ่า had นะครับนะ had ตรงนี้บังคับไปเลยนะครับ ไม่ต้องเขียนแล้วนะครับนะว่าเป็นช่องสองนะครับนะ had เป็น past นะครับนะ had ตัวนี้ถือว่าเป็น past simple นะครับนะตามด้วยกริยาช่อง สาม ดังนั้นหลังคอมมานะครับ จะตามด้วย would have กริยาช่อง สาม นะครับนะ นี่คือสูตรนะครับ บอกแล้ว if clause นี่ให้จำสูตรได้นะครับ แปลไม่ออกก็ทำได้นะครับ แต่แปลว่าถ้าหากว่าหล่อนนะครับ สอบผ่านใบขับขี่นะครับนะทดสอบการสอบใบขับขี่ผ่าน หล่อนก็จะซื้อรถทันทีเลยนะครับ ตรงนี้ก็เขียนว่า past perfect นะครับนะก็คือ had บวกกริยาช่อง สาม นะครับ เรียกว่า past perfect นะครับนะไม่ใช่ past simple นะครับโทษทีนะ เมื่อกี้คุณครูพูดเป็น past simple past perfect นะครับ แล้วก็ had บวก past participle นะครับ ก็คืออ่า had บวกกริยาช่อง สาม นะครับคำว่า past participle นะครับ ในภาษาอังกฤษหมายถึงกริยาช่อง สาม นะครับ ดังนั้นเราลองมาทำกันนะครับนะว่า cashier นะครับ had a flat tire นะครับยางแบนนะครับนะ มียางแบนก็คือล้อยางแบนนะครับ so ดังนั้น she walk home นะครับ หล่อนก็เลยเดินกลับบ้านนะครับ เพราะรถยางแบน ดังนั้นนะครับเราต้องมาทำให้เป็น if clause type สามนะครับ ก็คือถ้าหากว่านะครับ Cassie เห็นไหมครับ had ตามด้วยตามด้วยกริยาช่อง สาม นะครับ ก็ต้องเป็น had had นะครับนะ hadn't had โทษทีครับ ถ้าแคสเซียยางรถไม่แบนนะครับ ต้องแปลว่าอย่างนั้นนะแคสเซีย hadn't had a flat tire แปลว่าถ้าแคสเซียนะครับยางรถไม่แบนต้องแปลว่าอย่างนั้นนะครับนะ หล่อนก็จะไม่ต้องเดินกลับบ้านนะครับนะ ตรงนี้ต้องเป็น would have เห็นไหมครับ would have ตามด้วยช่อง สาม เราแค่แทนแทนค่ากฎนะครับนะมอยูข้อ สอง อีกที หรือนะครับ หรือหรือตรงนี้อ๋อให้นักเรียนดูอีกทีหนึ่งนะครับนะ หรือนะครับถ้าเอากฎของ would have นะครับนะช่อง สาม มาไว้ข้างหน้านะครับ would หรือ would not ก็แล้วแต่นะครับ would have ตามด้วยกริยาช่อง สามออกมาไว้หน้า ดังนั้นก็ต้องยกตรงนี้นะครับไปไว้หลังนะครับนะนะก็ต้องเป็น hadn't had มาไว้หลังนะครับนะเพียงแต่สลับกันนะครับ ก็แปลเหมือนกันนะครับนะมาดูข้อ สองเหมือนกันนะครับนะ if Mark hadn't forgotten นะครับ ตรงนี้บังคับเลยนะครับนะให้ใช้ had หรือ had not นะครับ และตามด้วยกริยาช่อง สาม แล้วก็หลังให้ใช้ would have ตามด้วยกริยาช่อง สาม นะครับ got gotten นะครับ แต่ตรงนี้ใช้ว่า got ก็เป็นช่อง สาม นะเนี่ยถึงแปลไม่ได้ก็แทนค่าได้แล้วก็ทำให้เห็นเหมือนกันนะครับนะถ้าเอา wouldn't have มาไว้ข้างหน้านะครับนะก็ต้องเอา นะครับสลับกัน ก็ hadn't got นะครับมาไว้หน้านะครับนะ hadn't got นะครับมาไว้มาไว้หลังนะครับนะถ้าเกิด hadn't got อยู่หน้ามาไว้หลัง wouldn't have อยู่หลังเอามาไว้หน้านะครับ เข้าใจนะครับผมแปลนิดหนึ่งนะครับนะ ถ้าเกิดว่ามาร์คไม่ลืมร่มนะครับเขาก็จะไม่เปียกโซกนะครับนะไม่เปียกไม่เปียกอ่าไม่เปียกอ่าเปียกปอนนะครับนะ soak แปลว่าเปียกปอนข้อสามนะครับนะเห็นไหมครับตรงนี้ให้บังคับใช้ had ตัวเดียวนะครับนะถ้าเป็นปฏิเสธก็ hadn't นะครับตามด้วยกริยาช่องสามแล้วก็หลังใช้ would have ตามด้วยช่องสามนะครับนะถ้าแปลก็แปลว่าถ้าเกิดว่าฉันไม่ป่วยนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับฉันก็จะออกไปข้างนอกได้ ขอขอบคุณนะครับนะท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใน TikTok นะครับนะตอนนี้ และสลับกันนะครับเหมือนเดิมนะครับคุณครูทำสลับกันให้เห็นทั้งสองประโยคเลยนะครับมาดูข้อที่สี่กันนะครับอย่าลืมว่าใช้ had นะครับกับ had not นะครับตามด้วยกริยาช่องสามแล้วก็ใช้ would have หรือ would not have ก็แล้วแต่นะครับนะปฏิเสธก็ได้ไม่ปฏิเสธก็ได้แล้วแต่ประโยคนะครับตามด้วยกริยาช่องสามแปลว่าถ้าหากว่ารถไฟของเขานั้นไม่สายนะครับนะพวกเขาก็จะไม่ไปทำงานสายนะครับข้อนี้ไปข้อที่ห้าเลยครับข้อที่ห้านะครับเห็นไหมครับตรงนี้ใช้ had หรือ had not นะครับตามด้วยช่องสามนะครับแล้วเป็น would have นะครับนะตามด้วยกริยาช่องสามก็แปลว่าถ้าหากว่าฉันไม่นะครับนะเลี้ยวผิดนะครับนะเชิญไม่เลี้ยวผิดฉันก็จะไม่หลงทางนะครับนะ got lost นะข้อที่หกนะครับถ้าหากว่าแอนเรียนแอนเรียนนะครับนะไม่อ่า return the mobile ก็คือถ้าไม่นำโทรศัพท์ไปไป return นะครับไปคืนนะครับนะถ้าไม่นำโทรศัพท์ไปคืนคือพบโทรศัพท์นะครับนะถ้าไม่นำโทรศัพท์ไปคืนเขาก็จะไม่ haven't got a reward เขาก็จะไม่ได้รางวัลนะครับเห็นไหมครับคือ had หรือ had not ตามด้วยช่องสามแล้วก็ would have หรือ would not have นะครับตามด้วยช่องสามแค่นั้นเองครับจำกฎได้ได้ถึงแปลไม่ออกก็ทำถูกนะครับดังนั้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับนะก่อนที่จะจบก็คือหลักการใช้ wish นะครับเมื่อกี้นะครับที่เรียนมาก็คือ wish ตามด้วยกริยาช่องสองแต่ตอนนี้นะครับก็บอกว่า wish หรือ if not นั้นตามด้วย past perfect นะครับก็คือกิริยาอ่า ช่อง สาม นะครับนะ นั่นก็คือมี verb to have อยู่ด้วยนะครับนะ verb to have ก็คือ had นะครับ ตามด้วยกริยาช่อง สาม นะครับนะเขาเรียกว่า past perfect นะครับ หมายความว่า wish ตามด้วย past perfect นั่นเองนะครับนะ ตอนนี้ก็เลยให้ทำประโยคนี้นะครับเป็น wish ตามด้วย past perfect คุณครูก็นำมาเขียนให้ใหม่ตรงนี้เลยนะครับ นักเรียนนะ ไปเร็วเลยใกล้จะจบแล้ว นั่นก็คือ I wish นะครับ ตามด้วย past perfect นะครับ ก็คือ I แล้วก็ had ตามด้วยกริยาช่อง สาม นะครับนะครับ had กริยาช่อง สาม had หรือ had not กริยาช่อง สาม หมดเลยนะครับนะ had กริยาช่อง สาม นะครับ หรือว่า has had had hasn't นะครับนะกริยาช่อง สาม หมดเลย had หรือ hasn't นะครับนะกริยาช่อง สาม นะครับ มาแปลกันเลยนะครับนะ ฉันปรารถนาว่าฉันจะไม่ ลืมนะครับนะ กล้องถ่ายรูปของน้องชายนะครับ ฉันปรารถนาว่าคุณพ่อคุณแม่ของฉันจะอนุญาตให้ฉันขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ เมื่อฉันเป็นวัยรุ่น ฉันหวังว่านะครับข้อสอบนั้นจะไม่ยากเกินไปนะครับนะ ฉันหวังว่านะครับฉันจะ ไม่ ทำรถนะครับ คันใหม่นะครับนะรถยนต์คันใหม่ของคุณพ่อไปโดนขูดโดนข่วนนะครับโดนโดนขูดนะครับนะ ฉันปรารถนาว่านะครับพี่ชายน้องชายของฉันนั้นจะไม่ทำจักรยานของฉันให้ชำรุดนะครับนะคำว่า broken ในที่นี้ ฉันหวังว่านะครับฉันจะ หวังว่านะครับฝนคงจะไม่ตกหนักนะครับตลอดทั้งวันนะครับนะ ฉันหวังว่า พวกเราจะไม่มีการทะเลาะอันครั้งใหญ่นะครับนะ hadn't had a huge argument นะครับฉันหวังว่าเราคงจะไม่มีการทะเลาะกันอย่างใหญ่โตนะครับ ฉันหวังว่านะครับฉันคงจะมีความระมัดระวังรอบคอบมากกว่านี้ และจะไม่ สอบ ใบขับขี่ตกอีกแล้วนะครับ เห็นไหมครับนักเรียนจำสูตรว่า had ตามด้วยกริยาช่องสามนะครับหลัง wish นะครับนะคือ past perfect นั่นเองจบเลยนะครับแล้วแต่จะแต่งประโยคเหลืออีกหัวข้อเดียวนะครับจะจบแล้วนั่นก็คือนะครับ would you have done the same คุณออยากจะ ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ ที่เหมือนกันนะครับ if you had been in the situation in story ถ้าเกิดคุณตกอยู่ในสถานการณ์เหมือนกับในตัวอย่างนะครับนะ What would you have done different หรือคุณจะทำอะไรให้แตกต่าง จากเหตุการณ์ที่อธิบายไปนะครับ in three minutes ใน สาม นาทีนะครับ ให้เขียนประโยคสั้นๆ และให้อ่านให้เพื่อนในห้องฟัง คุณครูก็นำมาจากหนังสือคู่มือครูนะครับนำมาเขียนให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างนะครับนะนั่นก็คือ I would have returned the wallet too นะครับ ถ้าเกิดฉันไปเจอกระเป๋านะครับนะกระเป๋าสตางค์ฉันก็จะนำไปคืนนะครับนะ return It must be terrible for the owner นะครับ เจ้าของกระเป๋านะครับ จะเกิดรู้สึกย่ำแย่นะครับนะ terrible or lose รู้สึกสูญเสียนะครับ such เช่น such important document ซึ่งนะครับมีเอกสารที่สำคัญเช่นนั้นนะครับเขาจะรู้สึกสูญเสียและรู้สึกย่ำแย่อย่างมาก ฉันต้องนำกระเป๋าไปคืนนะครับ I wouldn't have waited in the park แต่ถ้าเป็นฉันนะ ฉันก็จะไม่คอยอยู่ในสวนสาธารณะเหมือนกับคุณปู่คุณย่าที่คอยอคนที่ทำหายมารอรับนะครับ เพราะไม่รู้ว่าเขาจะมาเมื่อไหร่ แต่นะครับ though แม้กระนั้นก็ตาม though นะครับแม้กระนั้นก็ตามนะครับอ่า because เพราะว่าฉันจะ I wouldn't have been sure if the owner would come back or not เพราะฉันไม่มั่นใจนะครับนะว่าคนที่ทำหายนั้นเขาจะกลับมาหาหรือเปล่า เพราะไม่รู้นะครับ บางทีเขาไม่รู้ว่าหายเมื่อไหร่ บางทีเขาไปรู้อีกวันหนึ่งนะครับว่านั่งคอยกันนานเลยนะครับ Instead นะครับ แต่เขาก็แนะนำดีนะครับ แทนที่จะนั่งคอยนะครับ I would have taken the wallet to the police ฉันจะนำกระเป๋านั้นนะครับ ไปให้ตำรวจนะครับนะ and turn it in the in there นะครับ แล้วก็นำกระเป๋านั้นไปคืนให้กับตำรวจที่นั่นเลย I think I think that นะครับ ฉันคิดว่า would have been the safest move นะครับ เป็นการกระทำนะครับ ก็คือการคืนนะครับ move ในที่นี้ก็คือย้ายหรือคืน คืนนะครับกระเป๋าที่หายไปนั้นได้อย่างปลอดภัยที่สุดแล้ว โอเคนะครับ คุณครูไลฟ์มาน่าจะสองชั่วโมงได้นะครับนะ ก็เป็นอันว่าจบนะครับนะ วันนี้คุณครูบันทึกคลิปไปเจ็ดหน้าเลยนะครับ ก็โอเคนะครับนะ ถือว่าทุกๆแพลตฟอร์มนะเกิดนะครับ ถ้าเกิดท่านมาชมการสอนของกับผมนะครับนะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ผมกับผมก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับนะ แล้วก็สามารถที่จะแนะนำบุตรหลานแนะนำใครต่อใครนะครับ ที่เรียนหนังสือเล่มนี้หรือว่าไม่ได้เรียนหนังสือแล้วนะครับ แต่
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,